สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับ ก็มาเจอกันในบทที่ 333 ความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยวนของเราก็ได้ ใช้ ศิลปะตะเกียงจิตวิญญาณนะ ก็เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ AI เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ 333 รางวัล พลังจิตวิญญาณอันบ้าคลั่งพุ่งผ่านกองทัพของศาลาเพลิง คลื่นเสียงอันแหลมคมดังสะท้อนไปทั่วพื้นที่ คลื่นเสียงนั้นแสบแก้วหูจนสามารถฉีกจิตวิญญาณธรรมดาออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยได้ในพริบตา จิตวิญญาณแห่งศาลาเพลิงจำนวนนับหมื่นดวง รวมกับพลังจิตวิญญาณที่เปิดใช้งานโดยอัคราเผาไหม้จิตวิญญาณได้ไปถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัวอย่างชัดเจนขณะที่จูหลิงมองดูพลังจิตวิญญาณอันน่าสะพรึงกลัวนั้น ดวงตาของเขาก็เปล่งประกายไปด้วยความหวาดกลัวเช่นกัน แม้แต่ตัวเขาเองก็ยังที่จะกลัวที่จะควบคุมพลังจิตวิญญาณระดับสูงเช่นนี้ เพราะความประมาทเพียงน้อยอาจนำไปสู่ผลที่ไม่พึงประสงค์ได้ แต่โชคดีที่เขาอยู่ภายในหม้อเพลิงสวรรค์ซึ่งจะปกป้องจิตวิญญาณของบุคคลคนนั้นมิฉะนั้นแล้วเขาคงจะไม่กล้าควบคุมพลังจิตวิญญาณที่น่าสะพรึงกลัวดังกล่าว เพราะมันไม่ต่างอะไรจากการแสวงหาความตาย ปัง จูหลิงสูดลมหายใจเข้าลึกรวบรวมพลังจิตวิญญาณที่น่าสะพรึงกลัวทั้งหมด เสียงกรีดร้องอันเจ็บปวดนับไม่ถ้วนแผ่กระจาย รวมไปถึงจิตวิญญาณของเขาเองทำให้ใบหน้าบิดเบี้ยว เลือดดูเหมือนจะไหลออกมาจากดวงตาและจมูก เขาอยู่ในสภาวะจิตวิญญาณ ดังนั้นจึงไม่ใช่เลือดจริง แต่ก็ยังคงเป็นสัญญาณของภาระอันเข้มข้น อากจูหลิงเงยหัวขึ้นคำรามขึ้นสู่ท้องฟ้า เขาพยายามควบคุมและชี้นำพลังจิตวิญญาณที่น่าสะพรึงกลัวอย่างสิ้นหวัง ความรู้สึกนั้นคล้ายกับการล่าสัตว์อสูรโบราณที่สามารถทำลายทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่โชคดีที่การฝึกจิตวิญญาณของจูหลิงก็ไม่ได้อ่อนแอ ด้วยคำแนะนำพลังจิตวิญญาณที่น่าสะพรึงกลัวค่อยๆรวมตัวกันก่อตัวเป็นภูเขาจิตวิญญาณบนท้องฟ้า ภูเขาแห่งนี้มีความสูงอย่างน้อย 10,000 ฟุต บดบังดวงอาทิตย์และท้องฟ้าทั้งหมด ปล่อยพลังทำลายล้างออกมา การโจมตีของพลังจิตวิญญาณนั้นไม่ได้งดงามและแวววาวเท่ากับพลังหยวน แต่มันก็เต็มไปด้วยเจตนาฆ่าเช่นเดียวกัน ความประมาทเพียงน้อย ก็อาจทำให้จิตวิญญาณแหลกสลายได้เลย ขณะที่ทุกคนเฝ้าดูภูเขาจิตวิญญาณก่อตัวขึ้นบนท้องฟ้า ท่าทีทุกคนก็เปลี่ยนไปอย่างควบคุมไม่ได้ ลู่เซียวและจูหลิงบ้าเกินไปแล้ว มู่หลิวกล่าว เพราะพวกเขาจะไม่รู้ได้อย่างไรว่าศาลาเพลิงยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะแสดงพลังจิตวิญญาณระดับนี้ ศาลาเพลิงต้องใช้วิธีการบางอย่างที่ส่งผลสะท้อนกลับอย่างแน่นอน เห็นได้ชัดว่าเพื่อที่จะได้รับชัยชนะ ศาลาเพลิงทำทุกวิถีทาง มู่ชิงหยางกัดริมฝีปากสีแดงของนางและยิ้มแห้งๆ นางก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี หากสาราวายุพ่ายแพ้ต่อวิธีอันบ้าคลั่งเช่นนี้ ก็คงจะไม่ใช่ความผิดของโจหยวน โจหยวน ข้าอยากเห็นว่าคราวนี้เจ้าจะป้องกันการโจมตีได้อย่างไร จูหลิงคำราม ใบหน้าบิดเบี้ยวไปด้วยท่าทางชั่วร้าย ภูเขาจิตวิญญาณกดทับลงมาและปกคลุมทุกสิ่งด้วยเงาของมัน นำพาพลังทำลายล้างมาให้ โจหยวนเงยหน้าขึ้นมองภูเขาแห่งจิตวิญญาณ เขาแสดงออกด้วยท่าทีเคร่งขรึม แม้แต่ตัวเขาเองซึ่งอยู่ในขั้นสภาวะแปรผันก็ยังรู้สึกหวาดกลัว เขาจ้องมองตะเกียงเพลิงที่ดูเหมือนภาพลวงตาตรงหน้า ดูเหมือนว่าตะเกียงเพลิงนี้จะมีเปลวเพลิงเล็กๆอยู่ข้างใน มันคือศิลปะตะเกียงจิตวิญญาณ โจหยวนยิ้ม เขาไม่ลังเลอีกต่อไป ด้วยความคิด เขานำกระแสเข็มจิตวิญญาณที่ล่องลอยอยู่ด้วยความว่างเปล่า เข้าไปยังตะเกียงเพลิงที่อยู่ตรงหน้าของเขา บูม พลังจิตวิญญาณอันเข้มข้นที่ไม่มีใครเทียบได้ก็ได้ไหลเข้าสู่ตะเกียงเพลิงจิตวิญญาณทำให้มันสั่นไหวอย่างรุนแรงราวกับว่ามันกำลังจะระเบิด พลังจิตวิญญาณที่ไหลเข้ามามีความแข็งแกร่งเกินไป และตะเกียงเพลิงจิตวิญญาณจะถูกนำเปลี่ยนโดยจิตวิญญาณของโจหยวนได้เท่านั้น ความรู้สึกเหมือนกับการเทน้ำในทะเลสาบจำนวนหลายตันลงในถัง โจหยวนใช้พลังจิตวิญญาณของเขาอย่างบ้าคลั่ง เพื่อทำให้ตะเกียงจิตวิญญาณนั้นมั่นคง เพื่อหยุดไม่ให้ตะเกียงจิตวิญญาณแตกสลาย จิตใจของเขาสั่นไหวอย่างรุนแรงราวกับว่ามีเข็มนับพันเล่มทิ่มแทงทำให้เขาเจ็บปวดอย่างไม่สามารถจินตนาการได้ โจหยวนกัดฟันอดทนต่อความเจ็บปวด ครืดขณะที่โจหยวนกำลังทนทุกข์ทรมาน กระแสเข็มจิตวิญญาณทั้งหมดก็พุ่งเข้าไปในตะเกียงเพลิงจิตวิญญาณจนหมดสิ้น และทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้เงียบลง จิตวิญญาณสภาวะแปรผันของโจหยวนกลายเป็นภาพลวงตามากขึ้น นี่เป็นสัญญาณของการใช้พลังจิตวิญญาณของเขาไปจนเกือบหมด เขาเงยหน้าขึ้นมองดูภูเขาจิตวิญญาณขนาดมหึมาที่กำลังพุ่งลงมาด้วยดวงตาเปล่งประกาย เขามีแนวโน้มสูงว่าจะไม่สามารถเอาชนะภูเขาจิตวิญญาณในปัจจุบันได้หากสู้เพียงลำพัง แต่ครานี้ไม่ใช่เขาเพียงคนเดียว แต่เป็นผู้คนในสาราวายุนับพันคน บูม มีรอยแตกเกิดขึ้นรอบๆตะเกียงเพลิงจิตวิญญาณ จากนั้นมันก็กระจายออกไป เปลวเพลิงขนาดมหึมาพุ่งออกมาทำให้ทุกคนต้องตกใจ มันเป็นเพลิงค่อนข้างโปร่งใส แต่จิตวิญญาณของทุกคนเห็นเปลวเพลิงนั้น พวกเขาก็รู้สึกหวาดกลัวอย่างน่าประหลาด นั่นมันเพลิงจิตวิญญาณ เสียงตกใจนับไม่ถ้วนดังขึ้น ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่เคยเห็นเพลิงจิตวิญญาณมาก่อน แต่นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นเพลิงจิตวิญญาณขนาดใหญ่มากขนาดนี้ เพลิงจิตวิญญาณคำรามออกมาเหมือนดังมังกรเพลิงขนาดยักษ์ แม้แต่โจหยวนและจูหลิงซึ่งอยู่ในขั้นสภาวะแปรผันก็ไม่สามารถสร้างเพลิงจิตวิญญาณในระดับนี้ได้ เนื่องจากพลังจิตวิญญาณของพวกเขายังขาดอยู่ แต่ตอนนี้มันปรากฏอยู่ตรงหน้าพวกเขาแล้วจริงๆ จูหลิงรู้สึกหนาวสั่นไปทั้งสันหลัง เขาพึมพำว่า เป็นไปได้ยังไง เขาเปลี่ยนพลังจิตวิญญาณของคนอื่นให้กลายเป็นเพลิงจิตวิญญาณได้ยังไง ควรกล่าวได้ว่ามีเพียงจิตวิญญาณระดับสภาวะแปรผันเท่านั้นที่จะสามารถสร้างเปลวเพลิงจิตวิญญาณได้มิฉะนั้นแล้วไม่ว่าพลังจิตวิญญาณของบุคคลนั้นจะแข็งแกร่งสักเพียงใดก็ไม่สามารถสร้างขึ้นมาได้ตัวอย่างเช่นแม้ว่าพลังจิตวิญญาณที่สะสมไว้บนฝั่งสาราเพลิงจะมหาศาลก็ตามแต่เป็นไปไม่ได้ที่จูหลิงจะสร้างเพลิงจิตวิญญาณของทุกคนขึ้นมาแต่โจหยวนสามารถทำได้นอกจากนี้ระดับเพลิงจิตวิญญาณยังอยู่เหนือจินตนาการของจูหลิงมากดังนั้นเขาจึงอยู่ในอาการตกตะลึงมังกรเพลิงได้ก่อตัวขึ้นจากเพลิงจิตวิญญาณคำรามขึ้นชนกับภูเขาจิตวิญญาณที่กำลังกดทับลงมาไม่ว่าจะอยู่ภายในหรือภายนอกหม้อเพลิงสวรรค์ทุกสายตาก็เฝ้าจับจ้องอย่างตั้งใจมังกรเพลิงได้แปลงร่างเป็นทะเลแห่งเปลวเพลิงที่โหมกระหน่ำห่อหุ้มภูเขาแห่งจิตวิญญาณโดยไม่มีเสียงระเบิดสั่นสะเทือนแผ่นดินภายใต้ความร้อนระอุของเพลิงจิตวิญญาณภูเขาจิตวิญญาณก็เริ่มละลายด้วยความเร็วที่ไม่น่าเชื่อเพลิงจิตวิญญาณนั้นย่อมมีพลังทำลายล้างอันยิ่งใหญ่ต่อพลังจิตวิญญาณอยู่แล้วในเพียงไม่กี่ลมหายใจภูเขาจิตวิญญาณก็ละลายไปจนหมดมีเสียงเปลวเพลิงที่ลุกโชนทุกคนก็ต่างเงียบงันสีหน้าจูหลิงแข็งค้างรอยยิ้มของเขาขมขื่นเต็มไปด้วยความหวาดกลัวแม้แต่ลู่เซียวยังกำมือแน่นร่างกายของเขาสั่นเทิ้มด้วยความโกรธและความตกใจเขาไม่สามารถเชื่อได้ว่าเขาจะล้มเหลวแม้จะเตรียมการมาอย่างดีเช่นนี้ชัดเจนว่าโจหยวนเพิ่งอยู่ในขั้นสภาวะขุมพลังจิตขั้นกลางนำปัญหามากมายมาให้เขาได้อย่างไรในระยะไกลแม้แต่มู่หลิวและมู่ชิงหยางก็ยังตกตะลึงพวกเขาไม่คาดคิดว่าจะเกิดผลลัพธ์เช่นนี้ ผู้ชายคนนั้นมู่หลิวเม้มริมฝีปากด้วยท่าทางเคร่งขรึม ทำไมข้าถึงรู้สึกว่าเขาจะสามารถเอาชนะลู่เซียวและคว้าตำแหน่งผู้นำสาราทั้งสี่ได้จริงๆ แม้ว่าพิธีเปลวเพลิงสวรรค์นั้นจะเน้นพลังของแต่ละสาราทั้งสี่โดยรวมแต่สิ่งที่น่าเหลือเชื่อที่โจหยวนทำสำเร็จก็ทำให้ผู้คนไม่กล้าประมาทเขาแล้วมู่ชิงหยานไม่เถียงอย่างน่าแปลกใจนางเม้มริมฝีปากและพึมพำว่า บางทีอาจเป็นไปได้สิ่งที่พวกเขาได้เห็นนั้นน่าตกใจเกินไปโจหยวนสูดลมหายใจเข้าลึกดวงตาของเขายังคงเย็นชาราวกับใบมีดขณะจ้องมองไปที่ลู่เซียวดวงตาของพวกเขาสบกันบนท้องฟ้าความเย็นชาของพวกเขาดูเหมือนจะทำให้อุณหภูมิของโลกลดลงดูเหมือนว่าศาลาวายุของข้าจะชนะในครั้งนี้เสียงอันสงบนิ่งของโจหยวนดังขึ้นเขาโบกแขนเสื้อเปลี่ยนเพลิงจิตวิญญาณที่เหลืออยู่ให้กลายเป็นประกายเพลิงนับหมื่นมันปกคลุมทุกคนในศาลาเพลิงเปลวเพลิงจิตวิญญาณลุกโชนเปลี่ยนจิตวิญญาณแห่งศาลาเพลิงให้กลายเป็นประกายเพลิงขึ้นไปบนท้องฟ้าจูหลิงปล่อยให้เปลวเพลิงจิตวิญญาณเผาไหม้จิตวิญญาณของเขาอย่างมึนงงเขาเปลี่ยนเป็นประกายเพลิงและหายวับไป ลู่เซียวไม่ได้ต่อต้านเช่นเดียวกันเพราะผลลัพธ์ของการต่อสู้ได้ถูกตัดสินแล้วสาราเพลิงได้รับความพ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิงเขาจ้องไปที่โจหยวนเพียงเท่านั้นเปลวเพลิงจิตวิญญาณสะท้อนอยู่ในดวงตาในท้ายที่สุดเสียงที่เฉยเมยก็ดังขึ้น โจหยวน ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าไปร่วมศึกผู้นำสาราทั้งสี่ในเดือนหน้าแน่ในดวงตาที่ลึกของเขามีความโกรธแค้นอันไม่มีที่สิ้นสุดเพลิงจิตวิญญาณทะยานขึ้นจิตวิญญาณลู่เซียวก็กลายเป็นประกายเพลิงพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าเหมือนกับคนอื่นๆจิตวิญญาณแห่งสาราเพลิงนับหมื่นคนได้สลายตัวไปจนหมดในพิธีเปลวเพลิงสวรรค์ผลลัพธ์สุดท้ายของการต่อสู้ระหว่างสาราวายุและสาราเพลิงนั้นเกินความคาดหมายของทุกคนทั้งในและนอกหม้อเพลิงสวรรค์อย่างเงียบงันนอกหม้อเพลิงสวรรค์สายตาจำนวนนับไม่ถ้วนจับจ้องไปที่หม้อขนาดใหญ่เฝ้าดูการปะทะกันอย่างรุนแรงที่เกิดขึ้นภายในหม้ออย่างตั้งอกตั้งใจพวกเขาตกตะลึงกับผลลัพธ์สุดท้ายมากใครจะคิดว่าสาราเพลิงซึ่งมีพลังจิตวิญญาณรวมกันแข็งแกร่งที่สุดจะพ่ายแพ้ต่อสาราวายุซึ่งอ่อนแอที่สุดในพิธีเปลวเพลิงสวรรค์ นี่มันเกิดขึ้นได้ยังไง เปลวเพลิงสวรรค์สุดท้ายที่สาราวายุแสดงออกมาคือเพลิงจิตวิญญาณไม่ใช่เหรอมันไม่ทรงพลังไปหน่อยหรือไรจิตวิญญาณธรรมดาในสภาวะแปรผันก็ไม่สามารถไปถึงระดับนั้นได้ แต่คำถามสำคัญก็คือเหตุใดโจหยวนจึงสามารถเปลี่ยนพลังจิตวิญญาณของสมาชิกสาราวายุให้กลายเป็นเพลิงจิตวิญญาณได้ล่ะเพลิงจิตวิญญาณมันเป็นสัญลักษณ์ของสภาวะแปรผันไม่สามารถสร้างออกมาได้ไม่ว่าจิตวิญญาณของคนคนนั้นจะแข็งแกร่งสักเพียงใดก็ตาม ฮะ หัวหน้าสาราวายุไม่ใช่คนธรรมดาจริงๆไม่น่าแปลกใจเลยที่ท่านหญิงจี้จิงขอให้เปลี่ยนกฎพิธีเปลวเพลิงสวรรค์เป็นแบบแย่งชิงสาราวายุได้ประโยชน์มากเลยในครั้งนี้เสียงกระซิบกระซาบนับไม่ถ้วนแผ่กระจายออกไปในท้ายที่สุดผู้คนบางส่วนก็จ้องมองไปยังสถานที่สูงสุดนอกภูเขาเปลวเพลิงใหญ่พิธีเปลวเพลิงสวรรค์ดูเหมือนจะเป็นการต่อสู้ระหว่างสาราทั้งสี่แต่จริงๆแล้วมันเป็นเกมระหว่างผู้อาวุโสทั้งสองไม่มีใครคาดคิดว่าสาราเพลิงซึ่งควรมีข้อได้เปรียบอย่างแน่นอนจะพ่ายแพ้และผู้นำตระกูลหุนส่วนก็คงจะโกรธมากในขณะนี้ภายใต้สายตาที่จับจ้องนับไม่ถ้วนบนดอกบัวลาวาจี้จิงและหุนส่วนค่อยๆถอนสายตาออกจากหม้อเพลิงสวรรค์รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าจี้จิงขณะที่นางหันศีรษะไปพูดกับหุนส่วนว่า ดูเหมือนว่าข้าต้องขอบคุณท่านสำหรับพิธีเปลวเพลิงสวรรค์ของปีนี้ใบหน้าผู้นำตระกูลหุนส่วนไม่มีความรู้สึกใดๆดูเหมือนว่าผู้โสจี้จิงจะพบต้นกล้าที่ดี แต่ภูมิหลังของโจหยวนคืออะไรศาสตร์หยวนที่เขามีนั้นไม่ธรรมดาเลยนอกจากนี้วิธีการของเขาในการแปลงพลังจิตวิญญาณของผู้คนมากมายให้กลายเป็นเพลิงจิตวิญญาณได้นั้นต้องเป็นศาสตร์หยวนที่ทรงพลังอย่างยิ่งศาสตร์หยวนนี้สามารถถือได้ว่าเป็นศาสตร์ระดับสูงสุดในอาณาจักรเทียนหยวน เนื่องจากเขามีภูมิหลังเช่นนี้เขาจึงไม่ควรเป็นนักฝึกธรรมดาทั่วไปข้าขอแนะนำให้บุโสจี้จิงสืบข้อมูลเขาให้ละเอียดจี้จิงพูดอย่างไม่ใส่ใจ อาณาจักรเทียนหยวนของข้ายอมรับผู้มีพรสวรรค์ในสวรรค์จากทุกที่ไม่สนใจภูมิหลังว่าเป็นใครนี่เป็นกฎที่อาจารย์ของข้าตั้งเอาไว้ตราบใดที่โจหยวนมีความสามารถข้าก็จะดูแลเขาต่อไปตราบใดที่เราปฏิบัติต่อกันด้วยความจริงใจไม่ว่าเขาจะเป็นใครเขาก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรเทียนหยวนของข้าในอนาคต เนื่องจากผู้โสจี้จริงมีจิตใจกว้างขวางข้าจึงไม่มีอะไรจะพูดต่อแม้ว่าความพ่ายแพ้ในพิธีเปลวเพลิงสวรรค์จะน่าอับอายแต่ก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเสมอไปบางทีอาจทำให้ลู่เซียวระวังตัวมากยิ่งขึ้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการต่อสู้ผู้นำสาราทั้งสี่เขาหันศีรษะไปมองผู้อาวุโสจี้จริงอย่างลึกซึ้ง การต่อสู้ของผู้นำสาราทั้งสี่นั้นขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของตนเองซึ่งจะแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากพิธีเปลวเพลิงสวรรค์จี้จิงหัวเราะเบาๆข้าเชื่อว่าโจหยวนไม่ได้อ่อนแอกว่าใครๆดวงตาของเขาสบกันพวกเขาไม่ได้พูดอะไรต่อและค่อยๆละสายตากันออกไป พวกเขาคุ้นเคยกับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นนี้มาโดยตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งสำคัญเช่นตำแหน่งในคณะกรรมการผู้อาวุโสก็มักจะมีการวางแผนและการทะเลาะกันเกิดขึ้นเสมอ ภายในหม้อเพลิงสวรรค์โจหยวนถอนหายใจด้วยความโล่งอกเมื่อเห็นว่าทุกคนจากสาราเพลิงได้หายไปจนหมดแล้วเขาใช้ไพ่เด็ดจนหมดหน้าตักดังนั้นหากสาราเพลิงสามารถเอาชีวิตรอดได้ก็ไม่มีอะไรที่เขาจะสามารถทำได้อีกท้ายที่สุดไม่ว่าวิธีการของเขาจะทรงพลังสักเพียงใดช่องว่างโดยรวมระหว่างสาราวายุและสาราเพลิงก็ยังคงกว้างใหญ่โจหยวนรู้สึกดีใจที่เขาได้เตรียมอักขระที่6กลืนกินจิตวิญญาณไว้เป็นไพ่เด็ดมิฉะนั้นแล้วการพลิกกระแสด้วยตะเกียงจิตวิญญาณเพียงอย่างเดียวก็คงเป็นเรื่องยากอย่างไรก็ตามสาราเพลิงได้รับการเตรียมพร้อมมาเป็นอย่างดีเช่นเดียวกันเมื่อโจหยวนถอนหายใจด้วยความโล่งอกกองทัพสาราวายุเบื้องล่างก็ส่งเสียงโห่ร้องอย่างกึกก้อง หัวหน้าสาราวายุไร้เทียมทานหัวหน้าสาราวายุไร้เทียมทานสมาชิกทุกคนในสาราวายุต่างมองไปที่โจหยวนด้วยใบหน้าแดงก่ำด้วยความตื่นเต้นสาราเพลิงได้กดขี่สาราวายุมานานไม่ทราบว่ามีกี่ครั้งแล้วที่สาราวายุไม่สามารถระบายความคับข้องใจของพวกเขาได้ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่อยากระบายความคับข้องใจแต่พวกเขาไม่มีคุณสมบัติที่จะทำเช่นนั้นแต่บัดนี้ภายใต้การนำของโจหยวนพวกเขาสามารถเอาชนะสาราเพลิงในพิธีเปลวเพลิงสวรรค์ได้ด้วยความแข็งแกร่งที่แท้จริงแม้ว่าทุกคนจะรู้ในใจว่าเหตุผลที่เขาสามารถเอาชนะได้นั้นเป็นเพราะไพ่เด็ดของโจหยวนที่เตรียมเอาไว้แล้วยังไงโจหยวนเป็นหัวหน้าสาราวายุของพวกเขาและความรุ่งโรจน์ของสาราวายุก็หมายถึงความรุ่งโรจน์ของทุกคนด้วยเหตุนี้สถานะของโจหยวนในใจพวกเขาจึงพุ่งสูงขึ้นไปถึงระดับที่เกือบจะถึงขั้นบูชาอย่างคลั่งไคล้เลยทีเดียวโจหยวนรู้สึกหมดหนทางเมื่อเห็นใบหน้าที่ตื่นเต้นและเร้าอารมณ์ของพวกเขาเขาจะต้องเพิกเฉยและหันความสนใจไปที่ตั้งของกองทัพสาราคีรีแทนในตอนนี้ฮั่นหยวนกำลังจ้องมองด้วยสีหน้าบึ้งตึงยังคงมีร่องรอยของความตกตะลึงและไม่เชื่อปรากฏอยู่ในดวงตาดูเหมือนว่าเขาจะยังไม่ฟื้นจากอาการตกใจที่สาราเพลิงพ่ายแพ้ไป หัวหน้าศาลาฮั่นหยวน ปล่อยคนของศาลาพฤกษาทั้งหมดซะเถอะ โจหยวนกล่าวด้วยรอยยิ้ม ฮั่นหยวนยกมือทั้งสองข้างขึ้น หัวหน้าศาลาโจหยวน ความแค้นระหว่างศาลาวายุกับศาลาเพลิงของเจ้าได้รับการแก้ไขไปแล้ว และมันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับศาลาคีรีของเราใช่หรือไม่ ศาลาเพลิงพ่ายแพ้แล้ว และหากศาลาวายุและศาลาพฤกษาร่วมมือกัน จุดจบของศาลาคีรีก็คงไม่ดีไปกว่าศาลาเพลิงเลย ดังนั้นหัวหน้าศาลาคีรีจึงยกมือยอมแพ้โดยไม่ลังเล พวกเราจะปล่อยศาลาพฤกษาไป และทุกคนก็ไปจัดการเรื่องของตนเอง เก็บเปลวเพลิงสุริยสวรรค์จะว่าอย่างไรล่ะ โจหยวนจ้องมองฮั่นหยวน เขาประหลาดใจกับการยอมจำนนของเขา เขาช่างเป็นคนมีไหวพริบดีจริงๆ ไม่น่าแปลกใจเลย ที่เขาจะกล้าละทิ้งท่านหญิงจี้จริง และเข้าร่วมกับศาลาคีรี ท้ายที่สุดแล้วโจหยวนก็ส่ายหัวและพูดน้ำเสียงจริงจัง หัวหน้าศาลาฮั่นหยวน นี่คือเส้นทางที่เจ้าเลือก ดังนั้นมันต้องมีราคาที่ต้องจ่าย ตอนนี้สถานการณ์อยู่ภายใต้ความควบคุมของโจหยวนแล้ว เขาจะปล่อยให้สาราคีรีอยู่และแบ่งเปลวเพลิงสุริยะสวรรค์ได้อย่างไร ท้ายที่สุดแล้วโจหยวนก็ไม่เชื่อว่าฮั่นหยวนจะปล่อยสาราพฤกษาไปหากสาราเพลิงชนะ มุมปากฮั่นหยวนกระตุก ใบหน้าของเขามืดมน บูม ก่อนที่เขาจะได้ตอบสนอง กำแพงป้องกันบนยอดเขาซึ่งเป็นที่ตั้งของสาราพฤกษาก็ถูกดึงออกไปอย่างกระทันหัน กระแสจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ก็พุ่งออกมา พุ่งเข้าหาสาราคีรีเหมือนดังมังกรที่กำลังโกรธเกรี้ยว มู่ชิงหยาน ดวงตาเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าฮั่นหยวนจ้องมองจิตวิญญาณของหญิงสาวอย่างเย็นชา นางค่อยๆลุกขึ้น ด้านหลังมู่ชิงหยาน จิตวิญญาณแห่งสาราพฤกษาหลายคนกำลังจ้องมองสาราคีรีอย่างดุร้าย เจ้าอย่ามาพูดไร้สาระ เจ้าไม่อยากสู้ได้ยังไง มู่ชิงหยางหัวเราะระดมพลังจิตวิญญาณอันมหาศาลของสาราพฤกษาเตรียมตัวโจมตีสาราคีรี ด้วยการโบกมือฮั่นหยวนส่งสัญญาณไปยังเจ้าหยินซึ่งควบคุมพลังจิตวิญญาณของสาราคีรีเพื่อตอบโต้ในทันที บูม ทั้งสองฝ่ายปะทะกันจนโลกสั่นสะเทือน การพัวพันกันนั้นอยู่ไม่นานโจหยวนก็ไม่มีความอดทนที่จะดูพวกเขาสู้กันแบบนี้ ดังนั้นจึงได้เข้าแทรกแซงโดยตรง ใช้พลังจิตวิญญาณของสาราวายุเริ่มโจมตีฮั่นหยวน เมื่อต้องเผชิญหน้ากับการโจมตีร่วมกันของสาราวายุและสาราพฤกษา สาราคีรีจึงพ่ายแพ้โดยสิ้นเชิง ในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วยาม กองทัพสาราคีรีก็พังทลาย โจหยวน มู่หลิว ข้าหวังว่าเจ้าจะยังสามารถหัวเราะได้ในการต่อสู้ของผู้นำสาราทั้งสี่ที่กำลังจะมาถึง เสียงโกรธเกรี้ยวของฮั่นหยวนดังขึ้น ขณะที่เขาเปลี่ยนร่างเป็นประกายเพลิง พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ทั้งโจหยวนและมู่หลิวต่างไม่สนใจเขา พวกเขาต่างยกมือและโบกมือให้กับจิตวิญญาณพร้อมกับรอยยิ้มกว้าง เมื่อทั้งสาราเพลิงและสาราคีรีพ่ายแพ้ เสียงโห่ร้องอันดังสนั่นจากสาราวายุและศาลาพฤกษาก็ดังขึ้นในหม้อเพลิงสวรรค์ พวกเขารู้ว่าสาราวายุและสาราพฤกษาจะแบ่งเพลิงสุริยะสวรรค์ในหม้อเพลิงสวรรค์เท่าๆกัน พวกเขาได้กลายเป็นผู้ชนะสุดท้ายของพิธีเปลวเพลิงสวรรค์แล้ว ในหม้อเพลิงสวรรค์เมื่อสมาชิกทั้งหมดของสาราคีรีกลายเป็นประกายเพลิงและหายไปศาลาวายุและพฤกษาก็ระเบิดเสียงโห่ร้องดังสนั่นและตื่นเต้นใบหน้าเล็กๆที่น่ารักของมู่ชิงหยางสว่างไสวด้วยความสุขแม้แต่ตัวนางเองก็ไม่คาดคิดว่าสถานการณ์นี้จะเกิดขึ้นท้ายที่สุดแล้วใครจะจินตนาการได้ว่าสิ่งที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างสาราเพลิงจะพ่ายแพ้ต่อสาราวายุได้มู่หลิวยิ้มอย่างพึงพอใจ เป็นยังไงเล่าความร่วมมือของข้าก็ไม่ถือว่าล้มเหลวใช่ไหมมู่ชิงหยางเม้มริมฝีปากแต่ไม่ได้ปฏิเสธ โจหยวนก็ช่างน่าประหลาดใจจริงๆนางกระพริบตาและกระซิบ สาราเพลิงและสาราคีรีถูกกำจัดไปแล้วดังนั้นพวกเราต้องระวังด้วยหรือไม่ตามข้อตกลงระหว่างโจหยวนและมู่หลิวหากพวกเขาสามารถเอาชนะสาราเพลิงและสาราคีรีได้ศาลาทั้งสองจะแบ่งเปลวเพลิงสุริยะสวรรค์อย่างเท่าเทียมกันมู่ชิงหยางไม่เคยคิดว่าพวกเขาจะประสบความสำเร็จดังนั้นนางจึงไม่ได้คิดอย่างลึกซึ้งมากเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ในตอนนี้เมื่อผลแห่งชัยชนะอยู่ตรงหน้าแล้วนางสามารถคิดได้อย่างชัดเจนที่สุดควรกล่าวได้ว่าในแง่ของดอกบัวเพลิงจำนวนเปลวเพลิงสุริยะสวรรค์ที่เกิดขึ้นในพิธีเปลวสุริยะสวรรค์นั้นแทบทุกครั้งจะมีมากกว่า1 ล้านดวงนี่เป็นจำนวนที่น่ากลัวมากเมื่อเผชิญกับรางวัลดังกล่าวใครๆก็คงเต็มไปด้วยความโลภและอยากได้ดังนั้นมู่ชิงหยางจึงไม่แน่ใจว่าโจหยวนจะแบ่งรางวัลตามที่ตกลงไว้เช่นเดิมหรือไม่เพราะจะต้องสูญเสียดอกบัวเพลิงอย่างน้อยหลายแสนดอกที่เกิดจากเปลวสุริยะสวรรค์ หากมีเปลวสุริยะสวรรค์จำนวนมากให้ใช้ฝึกฝนมันจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งของสาราวายุได้อย่างมากความร่ำรวยสามารถกระตุ้นเจตจำนงของผู้คนได้ไม่ต้องพูดถึงเปลวเพลิงสุริยะสวรรค์ที่มีเสน่ห์และดึงดูดมากกว่าเปลวเพลิงสุริยะสวรรค์ที่กลั่นโดยตรงโดยจากยอดฝีมือระดับสุริยะสวรรค์เท่านั้นแต่ปริมาณและคุณภาพนั้นไม่บริสุทธิ์และยิ่งใหญ่เท่ากับเปลวสุริยะสวรรค์ในหม้อเพลิงสวรรค์นี้เมื่อพิจารณาจากวิธีการและพลังที่โจหยวนแสดงให้เห็นก็ชัดเจนว่าภายใต้การควบคุมของเขาพลังจิตวิญญาณโดยรวมของสาราวายุนั้นแข็งแกร่งกว่าสองสาราพฤกษามากดังนั้นโจหยวนจึงมีความสามารถที่ทำลายข้อตกลงได้เมื่อมู่หลิวได้ยินเช่นนี้เขาเพียงแค่ยิ้มและดูเหมือนจะไม่สนใจ ถ้าเป็นลู่เซียวข้าคงระวังตัวอย่างลับๆแต่กับโจหยวนข้าไม่ได้รู้สึกว่ามีความจำเป็นมู่ชิงหยาไม่ได้พูดอะไรแต่ดวงตาสวยงามของนางกลับสั่นไหวเห็นได้ชัดว่านางยังคงเฝ้าระวังอยู่โจหยวนเดินมาพร้อมกับเย่ปิงหลิงและยี่สิวซุยเขาเงยหน้าขึ้นมองมู่หลิวยิ้มและยื่นมือออกมา ดูเหมือนว่าผลลัพธ์จากการร่วมมือกันครั้งแรกของเราจะไม่เลวเลยมู่หลิวยื่นมือออกไปจับมือของเขาและถามตรงๆว่า ตอนนี้ถึงเวลาที่จะเพลิดเพลินกับรางวัลในการต่อสู้แล้วเจ้ายังวางแผนที่จะรักษาข้อตกลงเดิมอยู่หรือไม่ครั้งนี้เจ้ามีส่วนร่วมมากดังนั้นหากเจ้าแบ่งปันมากขึ้นเราก็เข้าใจโจหยวนโบกมือพร้อมพูดว่า เราจะทำตามข้อตกลงกันไว้ ถ้าไม่มีเจ้าขวางสาราคีรีข้าก็คงไม่มีทางจัดการกับสาราเพลิงได้หรอกมู่หลิวจ้องมองใบหน้าหล่อเหลาของโจหยวนด้วยรอยยิ้มอันอ่อนโยนที่แตกต่างจากสิ้นเชิงจากใบหน้าดุดันและไร้ความปราณีของโจหยวนเมื่อเผชิญหน้ากับสาราเพลิงจากการแสดงออกมู่หลิวรู้ว่าเขาไม่ได้พูดแบบนั้นเพื่อเพียงแสดงมารยาทโจหยวนคิดเช่นนั้นจริงๆรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าหล่อเหลาและสะอาดของมู่หลิว ดีเลย เจ้าได้สหายเพิ่มแล้ว เมื่อเจ้าตกลงร่วมมือกับข้า เราก็เป็นสหายกันไปแล้วละโจหยวนยิ้มไม่ได้พูดอะไรมากนัก อย่าเสียเวลาเลย ไปรวบรวมเปลวเพลิงสุริยสวรรค์กันเถอะ ตรงนี้เป็นเส้นแบ่ง แล้วเราจะได้คนละครึ่งจากพื้นที่นี้ เจ้าคิดว่าไงล่ะ แน่นอนว่ามู่หลิวไม่มีข้อโต้แย้งใดๆ โจหยวนหันหลังและออกเดินทางพร้อมกับผู้คนของศาลาวายุ เพื่อไปรวบรวมเปลวเพลิงสุริยสวรรค์ ใช่ ข้าสงสัยในความจริงใจของเขามากเกินไป มู่ชิงหยางจ้องมองเขาด้วยสายตาโกรธเคือง แต่นางก็แปลกใจกับการกระทำของโจหยวน ไม่น่าแปลกใจเลยที่แม้แต่มู่หลิวซึ่งเป็นคนหยิ่งผยอง กลับเลือกที่จะเสี่ยงครั้งใหญ่ร่วมมือกับโจหยวน แม้จะพบกันเพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้น เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า แม้ว่าโจหยวนจะไม่ว่าอะไร แต่ข้าก็ไม่ชอบเรื่องเอาเปรียบผู้อื่น ดังนั้นหลังจากเรารวบรวมเปลวเพลิงสุริยสวรรค์ทั้งหมดแล้ว เราจะนำดอกบัวเพลิงอีก100,000 ดอกไปให้ศาลาวายุ มู่หลิวสั่ง มู่ชิงหยางพยักหน้า ในอดีตดอกบัวเพลิง100,000 ดอกเพียงพอต่อการเก็บเกี่ยว แต่ในครั้งนี้แตกต่างออกไป หลังจากขับไล่สาราเพลิงและคีรีออกไปแล้ว การเก็บเกี่ยวของพวกเขาก็มากกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด พวกเขาสามารถเก็บดอกบัวเพลิง100,000 ดอกได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นนางจึงไม่คัดค้าน นางโบกมือเล็กๆ แล้วนำสมาชิกสาราพฤกษาไปเก็บเปลวเพลิงสุริยสวรรค์ ภายในหม้อเพลิงสวรรค์นั้นเงียบสงบ สาราวายุและสาราพฤกษาก็ผ่านกันไปมา ไม่ว่าจะผ่านไปที่ใด ไม่ว่าจะเป็นลำธารภูเขาหรือเทือกเขา เปลวเพลิงทั้งหมดก็จะถูกเก็บรวบรวมเอาไว้ ครึ่งวันต่อมา ผู้คนจากทั้งสองสาราก็พบกันอีกครั้งที่ใจกลางหม้อเพลิงสวรรค์ ใบหน้าทุกคนเปลี่ยนไปด้วยความตื่นเต้น เพราะเบื้องหลังพวกเขาคือลูกทรงกลมสีแดงสองลูกที่เต็มไปด้วยเปลวเพลิงสีทองอันยิ่งใหญ่ มันลุกโชนและสง่างาม การเก็บเกี่ยวของเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง มู่หลิวถามด้วยรอยยิ้ม เปลวเพลิงสุริยสวรรค์700,000 ดวงนะดวงตาโจหยวนฉายประกายแห่งความตื่นเต้นยังไม่สามารถปกปิดได้ เมื่อพิจารณาจากจำนวนเปลวเพลิงสุริยสวรรค์ทั้งหมดที่เก็บได้จำนวนที่เขาได้รับเมื่อแบ่งออกไปไม่น้อยเลย เขาสามารถเข้าฝึกฝนแบบสันโดษได้เป็นเวลา1 เดือน บางทีอาจก้าวเข้าสู่ขั้นสภาวะขุมพลังจิตขั้นสูงได้ก่อนการต่อสู้ผู้นำสาราทั้งสี่ด้วยซ้ำพวกเรามีทั้งหมด 650,000 ดวง มู่หลิวเม้มริมฝีปากด้วยความประหลาดใจ ในอดีตศาลาพฤกษาได้รับเปลวเพลิงสวรรค์สูงสุดเพียง 200,000 ดวง การเก็บเกี่ยวในครั้งนี้เกินกว่าที่เขาจะจินตนาการ จริงสิ มู่หลิวเงยคางขึ้นมองไปหามู่ชิงหยางซึ่งอยู่ด้านข้าง นางใช้พลังจิตวิญญาณของนางในทันที ดับเพลิงที่โหมกระหน่ำจากลูกบอลรวบรวมเพลิงของศาลาพฤกษา ในนี้มีเปลวเพลิงสุริยสวรรค์100,000 ดวงอยู่ข้างใน เจ้าอย่าได้ปฏิเสธไป เจ้าเป็นเหตุผลหลักสำหรับชัยชนะของเรา ข้าเชื่อเสมอว่าใครก็ตามที่ทุ่มเทมากที่สุด ควรได้รับผลตอบแทนมากสุด หากเจ้าไม่ยอมรับ ก็เท่ากับว่าเจ้าดูถูกข้า และเราจะไม่มีโอกาสร่วมมือกันอีกต่อไปในอนาคต ก่อนที่โจหยวนจะปฏิเสธ มู่หลิวก็ยัดคำพูดนั้นกลับเข้าไปในปาก เขาอมยิ้มอย่างช่วยไม่ได้ จากนั้นก็พยักหน้ารับ เขารับเพลิงที่โหมกระหน่ำและโยนมันลงในลูกทรงกลมที่รวบรวมเพลิงของศาลาวายุ ยินดีที่ได้ร่วมงานกัน เขายิ้มให้มู่หลิว เนื่องจากเปลวเพลิงสวรรค์ทั้งหมดถูกเก็บและรวบรวมและแจกจ่ายไปแล้ว โจหยวนจะรู้ว่าพิธีเปลวเพลิงสวรรค์ก็กำลังสิ้นสุดลง เป็นการร่วมมือที่ดี มู่หลิวเผยรอยยิ้มอันสดใสออกมาเช่นเดียวกัน ในขณะนั้นเองแสงอันสง่างามได้สาดส่องลงมาจากด้านบนของหม้อเพลิงสวรรค์กลืนกินจิตวิญญาณของสาราทั้งสองไป ด้านนอกภูเขาเปลวเพลิงใหญ่ เมื่อจิตวิญญาณของเขากลับคืนสู่ร่าง โจหยวนก็ได้ลืมตาขึ้น รู้สึกถึงความสมบูรณ์อย่างที่บรรยายไม่ได้ เขาถอนหายใจโล่งอก นี่เป็นครั้งแรกที่เขาออกจากร่างมานานขนาดนี้ เห็นได้ชัดว่าแม้จิตวิญญาณของเขาจะไปถึงขั้นสภาวะแปรผัน เขาก็ยังตระหนักว่าจิตวิญญาณจะรู้สึกปลอดภัยอย่างสมบูรณ์ ก็ต่อเมื่ออยู่ในร่างกายจริงๆเท่านั้น การล่องลอยอยู่ในโลกภายนอกเป็นเรื่องยากที่จะรู้สึกสบายใจ ด้านหลังโจหยวน เย่ปิงหลิง ยี่ซิวซุยและสมาชิกคนอื่นของสาราวายุก็กลับเข้าสู่ร่างของพวกเขาเช่นเดียวกัน พวกเขาทั้งหมดดูแย่กว่าโจหยวน พวกเขานอนหงาย มือเท้าสั่นเทิม โจหยวนยิ้มมองไปข้างหน้าด้วยแววตาที่ลุกโชน ตรงนั้นลูกบอลเพลิงตั้งอยู่อย่างเงียบๆ เปลวเพลิงสุริยะสวรรค์พรางพรายดึงดูดสายตาโลภมากนับไม่ถ้วน เมื่อเผชิญหน้ากับเปลวเพลิงสุริยะสวรรค์ที่บริสุทธิ์และสง่างามเช่นนี้ แม้แต่ยอดฝีมือระดับสภาวะสุริยันธรรมดาก็ยังหัวใจเต้นรัว ศาลาวายุได้รับเปลวเพลิงสวรรค์ทั้งหมด 800,000 ดวง ตามกฎแล้ว หัวหน้าศาลาจะสามารถรับได้ 30% หมายความว่าข้าจะสามารถรับเปลวเพลิงสวรรค์ได้ทั้งหมด 240,000 ดวง ดวงตาโจหยวนเปล่งประกาย ด้วยเพลิงสวรรค์ 240,000 ดวง เขาสามารถก้าวไปสู่ขั้นสภาวะขุมพลังจิตขั้นสูงได้อย่างแน่นอน โจหยวนยืดตัวขึ้น ราวกับว่ามีน้ำหนักบางอย่างหลุดออกจากจิตใครเข้าไป เขารู้ว่าถึงเวลาที่ต้องไปทำการบ่มเพาะพลังแบบสันโดษในช่วงเดือนหน้าแล้ว เขาตระหนักดีในใจว่าความสำเร็จที่ผ่านมาทั้งหมดของเขาเป็นเพียงการต่อสู้เพื่อผ่านการคัดเลือกเข้าสู่ชิงตำแหน่งผู้นำสาราทั้ง4เท่านั้น ตอนนี้เขาได้ผ่านการคัดเลือกแล้ว หากเขาแพ้ในท้ายที่สุด ความสำเร็จที่ผ่านมาทั้งหมดของเขาก็จะพังทลายลงในทันที ดังนั้นเขาจึงจะต้องเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่ เพื่องานที่กำลังจะมาถึง เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 333 เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหกำลังมันเลยเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ